อ่ะสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะครับใน เทอมสองนะครับหรือภาคเรียนที่สองนะครับ ในภาคเรียนที่สองนี้นะครับนะเรายังเหลือเรื่องที่ค้างกันนะครับในเรื่องของอ่า น้ำหนักนะครับเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักนะครับซึ่งจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดเล่มที่หนึ่งนะครับ นะเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนต่อนะครับ นะให้จบนะครับนะเพื่อที่จะ ขึ้นเล่มสองในสัปดาห์หน้านะครับ อ้าวนะครับ เรื่องของ หน่วยน้ำหนักนะครับนะเราเรียนเรื่องของหน่วยความยาวไปแล้วนะครับความยาวเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิมิลลิเมตร นะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตรหน่วยเป็นเมตรแล้วก็หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของ น้ำหนักนะครับน้ำหนักเนี่ยนะก็จะมีหน่วยเป็น น้ำหนักเนี่ยเป็นหน่วยการชั่งเนาะนะครับนะ การที่เราเอาของไปชั่งนะครับนะโลกของเรามีแรงดึงดูดนะครับนะโลกของเรามีแรงดึงดูดนะวัตถุมีมวลนะครับนะเมื่อเราเอาวัตถุไปชั่งนะครับเราก็จะได้ค่าน้ำหนักออกมานะครับโดยเราอาจจะเอาไปชั่งกับเครื่องชั่งนะครับหรือที่เราเรียกว่ากิโลนะครับ นะทีนี้หน่วยของน้ำหนักเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็น กรัมนะครับหน่วยที่เล็กที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือหน่วยเป็นกรัมนะครับ มีหน่วยเป็นกรัมหน่วยเป็นขีดนะครับนะที่เราได้ยินบ่อยๆหน่วยเป็นขีดหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับแล้วก็หน่วยเป็นเมตริกตันหรือที่เรียกสั้นๆนะครับเรียกว่าตันเนี่ยนะครับนะอ้าวทีนี้นะครับเราจะต้องมาดูความสัมพันธ์ของหน่วยแต่ละหน่วยก่อนนะครับ อ่ะนะครับเขาบอกว่า หนึ่งพัน กรัมนะครับ หนึ่งพัน กรัมนะครับ เท่ากับหนึ่งกิโลกรัม นะ หนึ่งพัน กรัมเนี่ยเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมหรือพูดง่ายๆว่าในหนึ่งกิโลเนี่ยนะครับมีอยู่ หนึ่งพัน กรัม นะหน่วยกรัมนะครับ ทีนี้เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่คุ้นนะครับ นะเรารู้ว่าหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยเราเคยได้ยินว่ามันมีอยู่สิบขีดถูกไหมในขีดของตาชั่ง ดังนั้น นะครับหนึ่งร้อยกรัมมันคือหนึ่งขีด นะครับแต่หน่วยขีดเนี่ยนะครับเราจะ อ่ามันไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะครับ นะมันไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะครับหน่วยขีดแต่ให้รู้ไว้ว่าหนึ่งร้อยกรัมเท่ากับหนึ่งขีดดังนั้นสิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมดังนั้นหนึ่งกิโลกรัมมี หนึ่งพัน กรัม นะจำให้ได้นะครับ ต่อมานะครับ หน่วยกิโลกรัมเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีอยู่พันกิโลกรัมนะครับ มันเท่ากับหนึ่งเมตริกตัน หรือหนึ่งตันนั่นเองนะครับ นะอันนี้จะเป็นหน่วยใหญ่ใหญ่มากนะครับนะเช่นรถสิบล้อบรรทุกดินยี่สิบตันอย่างเงี้ยยี่สิบเมตริกตันเนี่ยนะครับ นะก็คือในหนึ่งตันเนี่ยหนึ่งเมตริกตันเนี่ยมันมีอยู่ หนึ่งพัน กิโลกรัม นักเรียนสังเกตนะหน่วยกรัมเล็กกว่าหน่วยกิโลกรัม หน่วยกรัมเล็กกว่าหน่วยกิโลกรัม หน่วยกิโลกรัมเล็กกว่าหน่วยเมตริกตัน หนึ่งพัน กรัมเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งพัน กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งเมตริกตัน อันนี้จำให้ได้นะครับ จำให้ได้ เมื่อจำได้แล้วนะครับ เราจะไปสู่การเปลี่ยนหน่วยนะครับ นะไปสู่การเปลี่ยนหน่วย บางทีก็ให้หน่วยเราเป็นกรัมเนี่ย แต่เขาให้เปลี่ยนเป็นกิโลกรัม หรือให้เป็นกิโลกรัม ให้เปลี่ยนกลับมาเป็นกรัม หรือให้เป็นกิโลกรัมเปลี่ยนเป็นเมตริกตันนะครับ เราก็ต้องทำให้ได้นะครับ เอาให้นักเรียนเนี่ยไปดูในเล่มของแบบฝึกหัดนะครับ คณิตศาสตร์ของเรานะครับ เล่มหนึ่ง ซึ่งมันจะอยู่ในหน้า หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก เขาบอกว่าแสดงวิธีเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักต่อไปนี้ให้เป็น กิโลกรัมนะครับ โจทย์มีโจทย์เดียว โจทย์บอกว่าเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักต่อไปนี้ให้เป็นกิโลกรัม หน่วยอะไรก็ตามที่แต่ละข้อเขาให้มาเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมให้หมด โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก ข้อหนึ่ง เก้า กรัมนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นกิโลกรัม เปลี่ยนยังไงนะครับ เก้า กรัมให้เปลี่ยนเป็นกิโลกรัม นะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีทำเนี่ยนะครับ เปลี่ยนกรัมให้เป็นกิโลกรัมนะครับ เปลี่ยนกรัมให้เป็นกิโลกรัม ดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่า นะครับ เมื่อกี้ที่ครูให้ท่องใช่ไหม หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน กรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ แต่โจทย์ให้เรามาเท่าไหร่ล่ะ โจทย์ให้เรามา เก้า กรัม แล้วก็เขียนไปว่า เก้า กรัม จะเท่ากับ ให้นักเรียนสังเกตนะครับ เราเปลี่ยนหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่ ค่าที่ได้มันจะต้องน้อยลงแน่นอนนะครับ ค่าที่ได้จะต้องน้อยลง เพราะเปลี่ยนจากหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่นะ ดังนั้นการที่มันจะน้อยลงเราจะต้องเอาไปหารนะครับ ดังนั้น เก้า กรัมใช่ไหม มันก็เท่ากับ เก้า หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ เก้า หารด้วย เก้า หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ อ่า ซึ่งมันจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เท่ากับ ให้เราไปคิดในเศษกระดาษนะครับ ไปคิดในเศษกระดาษ เอา เก้า ตั้งหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ เอา เก้า ตั้ง เก้า หารด้วย หนึ่งพัน ใช่ไหมนะครับ เก้า เป็นตัวตั้งนะครับ ดังนั้น เก้า จะอยู่ข้างใน หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ ทีนี้นักเรียนมาดู เก้า หารด้วย หนึ่งพัน หารไม่ได้นะครับ นักเรียนก็ต้องใส่ ศูนย์ ถูกไหม ทีนี้เนี่ย เก้า เนี่ยนะครับ ให้นักเรียนใส่ทศนิยมเข้าไป เป็น เก้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เพื่อที่มันจะได้หารได้ พอเราใส่เป็นทศนิยมนะครับ ทศนิยมตัวนี้เราก็ต้องใส่ด้วย แล้วก็เป็น เก้าสิบ หารด้วยพัน ก็หารไม่ได้ก็ใส่ศูนย์ เป็น เก้าร้อย เก้าร้อย หารด้วย หนึ่งพัน ก็หารไม่ได้ก็ใส่ศูนย์ ทีนี้เป็น เก้าพัน เห็นไหม เป็น เก้าพัน หารด้วย หนึ่งพัน ได้ เก้า ครั้ง เก้า คูณ หนึ่งพัน ได้ เก้าพัน เราไม่สนใจทศนิยมแล้วนะ เราก็เอามาลบกันมันก็ได้ ศูนย์ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ของเราเนี่ยนะครับ มันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า คำตอบอยู่ข้างบน เห็นไหม จากหน่วยเล็กทำเป็นหน่วยใหญ่ ตัวเลขจะน้อยลงจาก เก้า เก้า กรัมเนี่ย มันก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า กิโลกรัมนะครับ ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์เก้า กิโลกรัม นะครับ อ่า แล้วนักเรียนก็ตอบ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ เก้า กิโลกรัม ตอบเป็นเลขไทยนะครับ อ่า ตอบเป็นเลขไทย นะครับ แบบนี้ อันนี้คือการเปลี่ยน หน่วย เล็กเป็นหน่วยใหญ่นะครับ เนี่ย เอาไปหารหมดเลยนะครับ ข้อสองก็ไปหาร นะครับ ข้อสองก็ไปหาร ข้อสองเนี่ยนะครับ กรัมเป็นกิโลกรัมก็ไปหาร เจ็ดสิบหก ก็ไปหาร หนึ่งพัน ข้อสาม สี่ร้อยสามสิบเก้า ก็ไปหาร หนึ่งพัน นะครับ ข้อสี่ก็ไปหารเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นหน่วยกรัม ข้อห้าก็ เอาไปหารเหมือนกันนะครับ สองพันเก้า หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ อ่ะ ทีนี้ มันจะมีข้อ ข้อหก นะครับ ข้อหกที่ต่างจากข้ออื่น อ่ะ มันต่างยังไง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ข้อหกเนี่ย สามกิโลกรัมกับห้าสิบสี่กรัม มันต่างตรงที่ว่ามันมีหน่วยกิโลกรัมเนี่ย มาอยู่ด้วย แล้วก็มีหน่วยกรัมมาอยู่ด้วยนะครับ วิธีการทำเนี่ยนะครับ ให้เรา เปลี่ยนหน่วยกิโลกรัมให้เป็นกรัมให้หมดเลยนะครับ สามกิโลกรัมกับห้าสิบสี่กรัมเนี่ย เปลี่ยนให้เป็นกรัมนะครับ เอาเปลี่ยนให้เป็นกรัม เปลี่ยนได้เท่าไหร่ นักเรียนก็ลอกโจทย์มา สาม กิโลกรัม ห้าสิบสี่ กรัม เท่ากับ สามกิโลกรัม นะครับ เปลี่ยนให้เป็นกรัมก่อน สามกิโลกรัม เปลี่ยนให้เป็นกรัม มันคือ สามพัน กรัม ถูกไหมครับ มันคือ สามพัน กรัม แล้วอีก ห้าสิบสี่ กรัม นะครับ ให้เราเอามาบวก จับบวกกัน นะครับ ก็เป็น สี่ เป็น ห้า เป็น ศูนย์ เป็น สาม ก็ได้รวมทั้งหมดเป็น สามพัน กับ ห้าสิบสี่ กรัม นักเรียนก็มาเขียนเป็น สามพัน สามศูนย์ห้าสี่ กรัม เราได้แบบนี้แล้ว มันจะเหมือนข้อหนึ่งถึงข้อห้า เห็นไหมเป็นหน่วยกรัมอันเดียวเพราะเราเปลี่ยนจากกิโลกับกรัมเนี่ยให้มารวมกันเป็นหน่วยเดียวคือกรัมแต่โจทย์ให้เราเปลี่ยนเป็นกิโลกรัม ดังนั้น เราก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยเหมือนข้อหนึ่งถึงข้อห้าเลยว่า หนึ่ง พัน กรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้นโจทย์ให้มาเท่าไหร่ สามพัน กับห้าสิบสี่กรัมก็เป็นสามศูนย์ห้าสี่ กรัม เท่ากับ ก็เอา สามพัน กับห้าสิบสี่เนี่ยหารด้วย หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ ก็เท่ากับ สาม ศูนย์ห้าสี่หารด้วย หนึ่งพัน เราก็ไปคิดในเศษกระดาษเนาะ สามศูนย์ห้าสี่หารด้วย หนึ่งพัน ตั้งหารยาวนะครับก็เป็น สามศูนย์ห้าสี่หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ อ่ะดูนะครับสามหาร หนึ่งพัน ได้ไหมไม่ได้ ใส่ศูนย์ นะครับแต่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเป็นสามสิบหารด้วย หนึ่งพัน ก็ไม่ได้ เป็นสามร้อยห้าหารด้วย หนึ่งพัน ก็ยังไม่ได้อยู่นะครับเพราะมันน้อยกว่าแต่นี้พอเป็นสามศูนย์ห้าสี่จริงๆแล้วตรงนี้มันต้องใส่อะไรใส่ศูนย์หมดเลยนะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แต่ไม่มีทศนิยมนะเพราะเราไม่ได้ไปใส่ข้างล่างเพราะตัวเลขเขาเป็น สามพัน กว่านะครับตรงนี้มันจะได้สามครั้ง สามคูณ หนึ่งพัน ได้ สามพัน นะครับลบกันเหลือ ห้าสิบสี่ ทีนี้เนี่ยนะครับต้องหารให้ หมดนะครับเราไม่เอาเศษนะครับต้องหารเป็นทศนิยม ดังนั้น ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องใส่จุดแล้วก็เติมศูนย์พอตรงนี้เราก็ ใส่จุดข้างบนนะครับ แล้วดึงศูนย์ลงมาข้างล่างแต่ไม่ต้องดึงทศนิยมลงมานะเป็นห้าร้อยสี่สิบหารด้วย หนึ่งพัน ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ก็ใส่ ศูนย์นะครับตรงเนี้ยนะเราจะเติมศูนย์กี่ตัวก็ได้ นะครับเราก็ดึงศูนย์ลงมาอีกเป็น ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสี่ร้อย มันก็ได้ ห้าครั้ง ห้าครั้งมันก็คือ ห้าพัน นะครับลบกันก็เหลือ ศูนย์ ศูนย์ สี่ แล้วเราก็ตรงเนี้ยนะครับเติมศูนย์ลงมาอีกนะครับดึงมาอีกเป็น สี่พัน ก็ได้สี่ครั้งหนึ่ง สี่คูณ หนึ่งพัน ก็เป็น สี่พัน ลบกันก็เหลือศูนย์หมดแล้วนะครับทีนี้ก็เอาคำตอบตรงนี้ไปตอบ เวลาเอาคำตอบไปตอบนะครับศูนย์ข้างหน้าศูนย์ ศูนย์ สามตัวเนี่ยไม่ต้องเอามาเราก็เอาแค่นี้พอ คำตอบคือ สามจุด อ่ะเนี่ยนะครับ ก็เป็น สามจุดศูนย์ห้าสี่ นะครับ เห็นไหมตรงเนี้ย สามพันห้าสิบสี่ เนี่ยเราสามารถใส่จุดแล้วเติมศูนย์ลงมาเพื่อให้มันหารให้ลงตัวให้หมดนะครับมันก็ได้ สามจุดศูนย์ห้าสี่ เนี่ยนะครับดึงศูนย์ลงมาเนี่ยจนตรงนี้ไม่เหลือเศษนะครับจนตรงนี้ไม่เหลือเศษนะ คำตอบได้คือ สามจุดศูนย์ห้าสี่ แล้วก็เอาคำตอบนี้ไปใส่นะครับนะอย่ามาหารในแบบฝึกหัดนะ เป็น สามจุด ศูนย์ห้า สี่ หน่วยเป็นกิโลกรัม แล้วเราก็ตอบนะครับ ตอบเป็นเลขไทย สามจุดศูนย์ห้าสี่ กิโลกรัมนั่นเอง นะครับ อ่ะนะครับมันก็จะมีข้อข้อหกก็จะตอบเท่านี้มีข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบ นะครับมีสิบข้อก็ทำเหมือนเดิมนะเปลี่ยนกิโลกรัมกับกรัมให้เป็นหน่วยกรัมก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมนะหน้านี้มันจะเพิ่มบรรทัดเนี้ยเข้ามาอีกบรรทัดหนึ่ง ตรงที่เรารวบเนี่ยสามกิโลกรัมกับห้าสิบสี่กรัมเป็น สามพัน กับห้าสิบสี่กรัมเมื่อได้แล้วก็เอามาหารด้วย หนึ่งพัน หมดเลยมันจะได้หน่วยออกมาเป็นกิโลกรัม ครูให้ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ นักเรียนลองดูตรงนี้นะถ้าใครไม่อยากไปตั้งหารยาว การหารด้วย หนึ่งพัน เนี่ยนะครับมันก็คือการเอาทศนิยมไปใส่สามตำแหน่ง นะครับ การหารด้วย หนึ่งพัน เนี่ยคือการเอาทศนิยมไป ไปใส่สามตำแหน่งเช่น เมื่อกี้ใช่ไหม สามศูนย์ห้าสี่หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ เวลาหาคำตอบถ้าไม่อยากไปตั้งหารยาวเธอก็ลอกตรงนี้มา สามศูนย์ห้าสี่ หารด้วย หนึ่งพัน มันคือ หลักส่วนพันนะครับ นะหลักส่วนพันในเศษส่วน ก็คือในทศนิยมสามตำแหน่งเธอก็นับมาสามตำแหน่ง ก็นับไปนะครับ แล้วเราไม่ต้องไปตั้งหารยาวนะก็นับไปหนึ่ง สอง สาม คำตอบคือ สามจุดศูนย์ห้าสี่ เช่นตัวเลขอื่น ห้าสิบหก หารด้วย หนึ่งพัน เท่ากับเท่าไหร่ สมมุตินะ อ้าวเธอก็เขียนห้าสิบหกมา แล้ว เธอก็นับไปสามตำแหน่งเวลานับไปนะครับ นะก็ หนึ่ง สองอ้าวมันได้แค่สองเองทำไงอ่ะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนศูนย์ดักไว้ข้างหน้า เขียนศูนย์ดักไว้ข้างหน้า ดักไว้กี่ตัวก็ได้นะครับแล้วลองมานับ นะก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม คำตอบได้คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหก นะครับจำข้อแรกได้เปล่า ข้อแรกที่เราหารยาวอ่ะ เก้าหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ วิธีทำก็คือ เลขเก้ามาใส่ไว้ แล้วนับไปสามตำแหน่ง ทีนี้จะนับได้เราเอาศูนย์มาดักหน้าไว้ก่อนใส่ไปเถอะกี่ตัวก็ได้อะ อ่ะแล้วก็นับไปกี่ตำแหน่งนะ หนึ่ง สอง สาม แต่เวลามาตอบเห็นไหมหน้าจุดทศนิยมเอาเลขศูนย์มาตัวเดียวตัวนี้ไม่ต้องดังนั้นเวลาตอบก็คือ ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ซึ่งก็คือคำตอบในข้อหนึ่ง ง่ายเลยทีนี้นะครับไม่ต้องไปตั้งหารยาวด้วยนะครับถ้าหารด้วยพันก็นับทศนิยมไปสามตำแหน่งหารด้วยหนึ่งร้อยก็นับไปสองตำแหน่งหารด้วยสิบหลักส่วนสิบก็นับไปแค่ตำแหน่งเดียวนะครับอันนี้คือวิธีลัด แต่มันมาจากการตั้งหารยาวนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับให้นักเรียนเปลี่ยนหน่วยกรัมเนี่ยเป็นกิโลกรัมเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อนะครับในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับทำให้เรียบร้อยเนาะ นะครับแล้วเดี๋ยวจะได้มาส่งแล้วครูฝากสำหรับงานค้างสำหรับบางคนที่ไม่ทำเลยนะครับ ทำมาส่งครูด้วยนะ ไม่ทำจะไม่มีคะแนนนะครับ นะอาจจะตกซ้ำชั้นได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ครูฝากไว้สองหน้าคือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ อ่ะไม่เข้าใจก็ ข้อความมาถามครูเนาะนะครับอ่ะสวัสดีครับ